ที่พูดมาทั้งหมด ก็เป็น รายละเอียดก็เป็นธรรมะ แต่เป็นธรรมะที่อยู่ภายนอก แท้ที่จริงแล้วทั้งหมดที่ว่ามาที่เป็นขันธ์ถ้าแยกออกเป็นห้า นี้ก็เป็นห้าขันธ์ หรือห้ากอง หรือว่าห้าสิ่งแตกดับ ห้าสิ่งที่ว่างเปล่า ถ้ารวมลงว่าเป็นนามกับรูปก็เป็นสองกองกองหนึ่งซึ่งเป็นกองรูปก็เกิดดับ กองนามในสี่อย่างรวมกันเข้าก็เป็นเป็นนามนั้นนี่ ก็แตกดับเพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกอยู่แล้วอย่าง ถ้าแยกกันเป็นรูปขันธ์นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่า รูปนั่นน่ะแตกดับ บอกตรงๆอยู่แล้วว่ารูปนั้นแตกดับหรือบอกตรงๆว่ารูปนั้นว่างเปล่าเหมือนอากาศ เวทนาความรู้สึกล่ะ ความรู้สึกนั้นก็เป็นเวทนาขันธ์ก็คือ เวทนาความรู้สึกนั่นแหละแตกดับหรือเกิดดับหรือว่างเปล่า สัญญาความจำเป็นสัญญาขันธ์ก็เป็นสิ่งที่ แตกดับ หรือเกิดดับหรือว่างเปล่าสังขารขันธ์ก็เช่นเดียวกัน ท่านบอกแล้วว่าสิ่งที่ปรุงแต่งนั้นเนี่ยจะเป็นกุศลอกุศลก็ตาม ไปแสวงหาหรือว่า ไม่แสวงหาก็ตามในสิ่งเหล่านั้นนี่เป็นเรื่องของการเกิดดับไม่มีเราส่วนวิญญาณนั้นเมื่อรวมทั้งหมดแล้วทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสหรือว่านึกคิดในส่วนเหล่านั้นทั้งหมดที่เป็นจิตนั้นท่านเรียกว่าวิญญาณอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ เราท่านทุกคนรวมลงในนี้ทั้งหมดเลย ฉะนั้น ธรรมะที่เป็นขันธ์นี้ก็คือ รูปประกายของเราเนี่ยคือประชุมรูปในส่วนนี้ของท่านด้วยของผมด้วย แล้ว นามขันธ์ในส่วนนี้ก็เป็นนามกายก็คือจิตและเจตสิก ในส่วนนี้ก็เหมือนกับบอกว่า ร่างกายทั้งหมดเนี่ย ความเป็นเราเขาสัตว์บุคคลทั้งหมดเนี่ยเป็นขันธ์ทั้งนั้นคือว่างเปล่าเหมือนอากาศเพราะอะไรเพราะว่าเกิดแล้วก็ดับ ดับแล้วก็ไม่กลับมาอีก เกิดใหม่ก็ดับใหม่อีก ฉะนั้นจึงไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเลย ตัวเราทั้งหมดนี้ไม่มีส่วนไหนที่ไม่เป็นธรรมะ ถ้าทั้งหมดนี้เป็นธรรมะก็ต้องเป็นอนัตตาคือไม่มีเราเขาสัตว์บุคคล บังคับบัญชาไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจ และก็เป็นขันธ์ที่ว่างเปล่าดุจอากาศ แต่เราไม่ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า จึงยึดมั่นถือมั่นในความเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา แล้วเป็นเราแล้วก็ต้องมีเขามีสัตว์มีบุคคลด้วย ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ก็คือเป็นความไม่รู้เรียกว่าอวิชชาหรือโมหะ แต่ถ้ารู้ว่าเป็นธรรมะทั้งหมดไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนใดๆเลยนั่นท่านเรียกว่า ปัญญาเรียกว่ารู้ทั่วนี่แหละคือสิ่งที่ชาวพุทธเราจะต้องเข้าใจจะต้องศึกษาว่าพระพุทธศาสนาของของเราทั้งหลายเนี่ยที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทั้งหลายนี่แหละอยู่ข้างนอกและอยู่ข้างใน แท้ที่จริงแล้วคำสอนทั้งหมดก็รวมลงที่ตัวของเราทั้งหมดเลยทั้งรูปทั้งนามก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยอวิชชายึดมั่นถือมั่นก็คือยึดมั่นถือมั่นรูปกายนามกายนี่แหละว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรา ถ้าเข้าใจก็คือเข้าใจในตัวเรานี่แหละว่า มีแต่ความว่างเปล่าไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนเป็นแต่เพียง ธรรมะ ก็คือสภาวะอันหนึ่ง ที่ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลเลย นี่คือเป็นเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้า เปิดเผยในสิ่งที่ปกปิดโลกมืดเพราะยึดมั่นถือมั่นโลกมืดเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง แต่คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นความจริงเป็นสิ่งที่ศึกษาแล้วเข้าใจ ละคลายความไม่เข้าใจได้ เราพูดถึงเรื่องของเมื่อเช้าเมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของสมาธิ ก็แสวงหาสมาธิซึ่งสมาธิเหล่านั้นนี่ก็ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้า ใน จุลสาโทปมสูตรเนี่ยจุลสาโลปมสูตรในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้เลยว่า ลาภสักการะที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่ผลไม่ใช่อานิสงส์ของพระพุทธศาสนา ความสมบูรณ์ด้วยศีลก็ไม่ใช่ผลไม่ใช่อานิสงส์ของ พระพุทธศาสนาคือการประพฤติพรหมจรรย์ แม้สมาธิก็ไม่ใช่ผลไม่ใช่อานิสงส์ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการประพฤติพรหมจรรย์ แม้ปัญญาก็ไม่ใช่ อานิสงส์ไม่ใช่ผลของการประพฤติพรหมจรรย์ แต่ความหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวงว่าเป็นเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนซึ่งเกิดจากปัญญารู้ทั่วอย่างแจ่มแจ้งนั่นแหละ ท่านเรียกว่าวิมุตติคือหลุดพ้นนั่นเป็นแก่นเป็นรสของพระพุทธศาสนา ท่านเปรียบลาภสักการะนี่ก็เหมือนกับกิ่งไม้ใบไม้ เปรียบศีลก็เหมือนกับสะเก็ดไม้ สมาธิ ก็เหมือนกับเปลือกไม้ ปัญญาเหมือนกับกระพี้ ส่วนวิมุตติความหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นจากกิเลสทั้งปวงนั้นรู้ตามความเป็นจริงนั้นเกิดขึ้นละความไม่รู้ได้พ้นจากความไม่รู้ ในสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ท่านเรียกว่าเป็นแก่นของคำสอน ฉะนั้นคำสอนของพระเจ้าหรือการประพฤติพรหมจรรย์ ในศาสนาในคำสอนของพระเจ้านั้นนี่ ไม่ใช่ลาภสักการะ ไม่ใช่ความสมบูรณ์ด้วยศีลหรือสมาธิ หรือปัญญา ที่ท่านเรียกว่าญาณทัศนะ แต่เป็นผลเป็นอานิสงส์ของ ปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดความหลุดพ้น แห่งใจ นี่คือเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราจะรักษาพระพุทธศาสนาก็คือจะต้องให้เข้าใจในสิ่งนี้ เบื้องต้นจริงๆก็คือ เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าผู้ทรงทรงสอนว่าอย่างไง คำสอนทั้งหมด รวมลงอยู่ที่ปัญญาเกิดขึ้นก็หลุดพ้นคือวิมุตติ